เรามาพูดถึงจุดเด่นจุดขายกันครับสำหรับเจ้าฟังก์ชันตัวนี้ ซี เอช พี เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ อาร์ หรือเจ้าเกรซี่ที่สามารถทำน้ำได้ถึง แปด อุณหภูมิครับและเครื่องนี้ครับก็มีถังจุน้ำมากถึง สิบสามจุดห้า ลิตร เพื่อรองรับการใช้งานอย่างครบถ้วนกับคนภายในครอบครัว ถ้าเราให้แต่ละหนึ่งคนถือแก้วมาตรฐานขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี เพื่อกดน้ำ เครื่องนี้สามารถรองรับได้มากถึง ห้าสิบสี่ คน ซึ่งถือว่าเยอะมาก พร้อมทั้งมีฟังก์ชันการเลือกปริมาณน้ำที่ต้องการเพื่อให้เหมาะสมกับภาชนะที่ต้องการดื่ม และสุดท้ายคือมีระบบฆ่าเชื้อด้วย ยู วี ครับ ที่จะทำให้คุณลูกค้าได้มีน้ำดื่มที่สะอาดบริสุทธิ์อีกด้วย เรามาคุยเรื่องรายละเอียดของเจ้าตัวสินค้า Gracey หรือ ซี เอช พี เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ อาร์ กันสักนิดนะครับ โดยที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าถังจุน้ำมีขนาดถึง สิบสามจุดห้า ลิตร โดยแบ่งออกเป็นน้ำอุณหภูมิปกติ เจ็ดจุดแปด ลิตรครับ น้ำเย็น สองจุดสาม ลิตร น้ำร้อน สามจุดสี่ ลิตร ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องกรองน้ำที่ให้น้ำร้อนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนรูปร่างก็จะดูอวบๆนิดหน่อย โดยหน้ากว้างอยู่ที่ สามสิบสี่ เซนติเมตร มีความสูงที่พอดีอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด เซนติเมตร และลึกอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสาม เซนติเมตร ส่วนน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า กิโลกรัม ซึ่งเครื่องนี้ฮะสามารถทำความร้อนของอุณหภูมิได้สูงสุดถึง เก้าสิบ องศา และเย็นต่ำสุดที่ สี่ องศา การกินไฟใช้กำลังไฟเพียง หกร้อยเจ็ดสิบสองถึงแปดร้อย วัตต์แค่นั้นเอง และสุดท้ายครับ อัตราการกรองอยู่ที่ สามจุดสอง ลิตรต่อชั่วโมง ระบบการกรองของโคเวนะครับจะมีทั้งหมด สาม ไส้กรองบวกกับ หนึ่ง แอนตี้แบคทีเรีย โดยระบบกรองนี้นะครับจะทำให้น้ำดื่มสะอาดและบริสุทธิ์ โดยเริ่มต้นจากไส้กรองแรก นั่นก็คือเจ้า พัส นีโอเซนครับ โดยไส้พัด นีโอเซนครับที่เอาไว้ดักสิ่งสกปรกที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไม่ว่าจะเป็นตะกอนเศษหินดินทรายเส้นผม และจับพวกกลิ่นครับ ตามด้วยไส้กรองที่สองที่เอาไว้แยกน้ำนะครับระหว่างน้ำที่มีสารแขวนลอยในน้ำและน้ำที่เหมาะสมต่อร่างกาย เรียกชื่อว่า อาร์ โอ Membrane อะไรก็ตามครับที่ไม่ผ่านไส้กรองตัวนี้ก็จะถูกคัดทิ้งออกไป ส่วนอันไหนที่ผ่านไส้กรองนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการการกรองต่อไป นั่นก็คือ Plus Innocent มีหน้าที่ปรับสภาพน้ำและดักสิ่งสกปรกครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะเข้าสู่ถังพักน้ำซึ่งมีเจ้าตัวแอนตี้แบคทีเรียแช่อยู่ครับ โดยแอนตี้แบคทีเรียครับทำหน้าที่ไม่ให้ก่อให้เกิดเชื้อแบคทีเรียในน้ำที่จะทำให้เกิดตะไคร่หรือกลิ่นครับ โดยตัวเครื่องนะครับจะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ด้านซ้ายมือของทุกท่านนั่นคือฝั่งน้ำร้อนนะครับ ซึ่งจะเห็นตัวเลขอย่างชัดเจนบนจอ แอล อี ดี สีดำเริ่มด้วยสองตัวแรกครับ จะเป็นการบอกอุณหภูมิ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ถึง หก ระดับด้วยกัน อันแรกเลยฮะ สี่สิบ องศาสำหรับในการชงนมครับ หมดปัญหาสำหรับคุณพ่อหรือคุณแม่มือใหม่ที่ต้องเสียเวลาในการต้มน้ำ แล้วนำน้ำนะครับมาผสมกับน้ำเย็นหรือน้ำปกติ ต่อด้วยอุณหภูมิที่ ห้าสิบ องศาครับสำหรับในการประกอบอาหารหรือทำขนมปังหรือเค้ก ซึ่งเป็นสูตรลับที่จะทำให้อาหารหรือขนมนั้นนะฮะ ง่ายต่อการทำงานมากขึ้น ต่อมาครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการชงชามะนาวผสมน้ำผึ้งนะครับ อุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการชงชาผสมน้ำผึ้งนั้นอยู่ที่ หกสิบ องศาจะไม่ทำให้สารอาหารของน้ำผึ้งสูญหายไป และตามด้วยชาเขียวครับและชาขาว จะต้องปรับไปที่ เจ็ดสิบ องศา เพื่อให้กลิ่นและรสชาติในการดื่มชาดีขึ้น และใครที่ชอบดื่มกาแฟหรือชาดำนะครับ ก็สามารถปรับไปได้เลยครับที่ แปดสิบ องศาครับ และอุณหภูมิสุดท้ายครับ เก้าสิบ องศาสำหรับในการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสะดวกสบายมากครับ แค่นี้ก็เหมาะสำหรับคนในครอบครัวแล้ว และถัดมาครับเป็นการปรับปริมาณน้ำที่ทำให้ลูกค้าเลือกปริมาณน้ำได้ถึง เจ็ด ระดับ ไม่ว่าจะเป็น สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย และการกดแบบต่อเนื่อง ที่รองรับทุกภาชนะโปรดของคุณลูกค้า โดยสามารถเลือกด้วยการหมุนตัวเลือกที่คงทนแข็งแรง ซึ่งถ้าดูดีๆแล้วนะครับ เราจะเห็นด้านบนที่มีตัวอักษร เอ บี ซี นี้ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสวยงามนะครับ มันเป็นระบบจดจำรูปแบบการใช้งานครับ ซึ่งสามารถบันทึกได้ สาม รูปแบบครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณพ่อชอบชงชากาแฟตอนเช้ากับถ้วยใบโปรดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะบันทึกการใช้งานในครั้งถัดไปได้ โดยแค่กดปุ่ม เอ ค้างไว้ครับ ก็สามารถที่จะบันทึกในการใช้งานครั้งถัดไปได้ครับ โดยด้านขวามือนะครับจะเป็นด้านของฝั่งน้ำเย็นครับ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์บอกปริมาณน้ำในถังเก็บน้ำครับ เพื่อให้พร้อมกับการใช้งานนะครับ คุณลูกค้าสามารถสังเกตตัวของสัญลักษณ์ตรงนี้ได้ เลือกกดน้ำปกติและเย็นได้ เพียงแค่สัมผัสแค่นั้นเอง พร้อมกับฟังก์ชันการเลือกปริมาณน้ำที่สามารถเลือกได้ถึง สี่ ระดับด้วยกัน เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่งพัน และกดแบบต่อเนื่อง และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งครับ มาพร้อมกับระบบฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี นะครับ หรือแสงอุลตราไวโอเลตนั่นเอง ซึ่งโคเวได้นำระบบนี้มาเพื่อฆ่าเชื้อบริเวณปลายท่อจุดจ่ายน้ำครับ เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจในน้ำดื่มที่สะอาดและบริสุทธิ์ในทุกๆแก้วครับ